สวัสดีค่ะ พบกับช่องเย็บด้วยมือนะคะ ช่องเย็บด้วยมือของเรานะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องเย็บด้วยมือค่ะ เป็นยังไงคะ ตัวนี้ดีไหมคะ ตัวนี้ก็เย็บด้วยมือเหมือนกันนะคะ เขียวค่ะ เขียวค่ะ เขียวสวยนะคะ อ่า วันนี้เราจะมาเย็บเสื้อคอแหลมกันนะคะ คอแหลมของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราเป็นเสื้อผ่าหน้านะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ลายสวยไหมคะ ผ่าหน้านะคะ แต่แล้วเราก็จะเข้าสาบทางนี้นะ วันนี้เราจะมาแสดงการเข้าสาบเสื้อนะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อผ่าหน้า ตอนนี้เราจะเย็บสาบด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นคอกลมนะคะ เป็นกลมกว้างๆนิดนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาบของเรานะคะ ที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าคอหลังก่อนนะคะ สาบคอหลังนะคะ เห็นไหมคอหลังเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาด้านหลังด้านถูกกับด้านถูก ด้านนอกกับด้านนอกมาชนกันค่ะ แล้วก็วางลงไปนะคะ ขยับนิดนึง วางลงไปนะคะ ให้มันพอดีกับรอยที่เรา กำหนดไว้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้เข็มกลัดนะคะ กัดไป ตึงเอาไว้นำไว้ก่อนค่ะ นะคะ สักสามตัวนะคะ เป็นตัวที่สอง นะคะ ค่ะ อันนี้เราจะเข้าสาบด้านหลังก่อนนะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ ตรงไหม ตรงนะ จากนั้นนี่ค่ะ วาง วางผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายสวยนะคะ ปาเต้ตัวนี้นะคะ อ่ะ วางผ้าเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเย็บค่ะ เย็บสาบด้านหลังก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะด้านหลังก่อนค่ะ เดี๋ยวเราขยับกล้องสักนิดนะคะ เพื่อให้เห็นใกล้ๆค่ะ การเข้าสาบนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เข็มนะคะ เข็ม ร้อยได้นะคะ ไหมคะ ด้านนี้ เราก็จะเริ่มเย็บ ห่างจากไหล่มาสักนิดหนึ่งเพื่อเหลือไว้เป็นต่อไว้ต่อไหล่นะคะ สักนิ้วหนึ่งนะคะ เริ่มเย็บ แทงลงไปนะคะ แทงลงนะคะ แทงลงค่ะ ขยับกล้องนิดนะคะ แทงลงนะคะ แทงลงแล้วก็แทงขึ้นค่ะ หนึ่งมิลถึงสองมิลนะคะ ดูความห่างด้วยนะคะ ตามรอยที่เรากำหนดไว้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ ถ้าเรายังไม่ชำนาญเราก็แทงทีละหนึ่งเข็มค่ะ เวลาแทงนี่ดูรอยด้วยนะคะ ดูรอยที่เรากำหนดไว้นะคะ ให้มันตรงกันนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เหลื่อมล้ำ แต่ถ้าจะเหลื่อมล้ำกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาละค่ะ แล้วเราก็เย็บมานะคะ เดินมาเรื่อยๆ ตามเส้นมาเรื่อยๆ นะคะ ดึงค่ะ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจับให้เขาเข้ามาสักนิดนึง แทงลงนะคะ แทงลง แทงลงแล้วแทงขึ้นค่ะ แทงลงแล้วแทงขึ้นแล้วก็ดึงค่ะ ถ้ายังไม่ชำนาญก็แทงทีละเข็มค่ะ แทงลงแล้วแทงขึ้นนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ข้างนี้นะคะ ดูข้างนี้นะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชม เราก็จะแทงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แทงลงนะคะ แล้วก็แทงขึ้น ถ้าชำนาญแล้วก็สามก็ได้ สามเข็มก็ได้ นะคะ สามเข็ม ถ้ายังไม่ชำนาญก็แทงครั้งเดียวก่อนแล้วดึงได้เลย นะคะ เวลาดูเวลาแทงนี้นะคะ เวลาเย็บนี่ต้องคอยดูด้านล่างนะคะ ว่าเราแทงตรงกันไหม นะคะ เอาละค่ะ เราก็จะเย็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ แทงลงแล้วก็แทงขึ้น แทงลงแล้วแทงขึ้น ไปตามรอยที่กำหนดไว้ นะคะ ดึงค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ แทงลงค่ะ แล้วแทงขึ้น ลงแล้วขึ้น หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ ฝีเข็มจะต้องทำไมคะ เท่าๆกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตะเข็บเราจะไม่สวย นะคะ ฝีเข็มต้องเท่ากันนะคะ เวลาแทงนะคะ ดูชัดๆหน่อย แทงลงแล้วแทงขึ้น ระยะห่างเข็ม ระหว่างการแทงนี้ต้องเสมอกันนะคะ คุณผู้ชม ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงค่ะ หนึ่ง คอยดูด้านล่างด้วยนะคะ ว่าเราแทงตรงเส้นที่เรากำหนดไว้หรือเปล่า เพื่อให้เสื้อให้คอของเราสวยงาม นะคะ นี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ แทงลงนะคะ แทงลงแล้วแทงขึ้นค่ะ อาจจะจิกสักสองสามแล้วค่อยดึงได้ก็ได้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็ทำได้ค่ะ แทงให้เสมอกันนะคะ จิกค่ะ แทงลงแล้วแทงขึ้น แล้วก็เย็บอย่างเงี้ยเรื่อยๆไปนะคะ คุณผู้ชม จนฝาของเราจะหมดผ้านะคะ ไปถึง ด้านผ้าที่เรากำหนดเอาไว้ ต้องคอยขยับนิดนะคะ เวลา เวลาเราทำเราต้องคอยขยับผ้านิดหนึ่ง เพื่อให้ทำไมคะ เพื่อให้เราเย็บให้ตรงรอยที่เรากำหนดไว้ค่ะ นะคะ เห็นไหม จากนั้นเราก็ดึงค่ะ ดึงนิดๆค่ะ แต่อย่าดึงมากไป เดี๋ยวจะย่นนะคะ เวลาแทงแล้วต้องสังเกตด้วยนะคะ ต้องคอย ต้องคอยจับไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ฝีเข็มจะได้สวย ค่ะ เห็นไหม ค่ะ จากนั้นก็ดึงค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะ นิดเดียว ห่างจากไหล่สักหนึ่งนิ้วนะคะ เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกับ ตะเข็บหน้านะคะ ไปต่อไหล่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อไหล่กัน ตะเข็บด้านหน้า แล้วก็ดึงค่ะ นี่ค่ะ ดึง นี่ค่ะ ฝีเข็มค่ะ พยายามให้มันไล่เลี่ยกัน เอาละค่ะ เราจะเอาแค่นี้พอนะคะ เหลือไว้นิดนึง เดี๋ยวเพื่อจะเอาไว้ที่ไว้ต่อไหล่ นะคะ คุณผู้ชม เห็นไหม จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา เขาเรียกว่ามาคลิปค่ะ คลิป คลิปให้ ให้ ให้ ให้อะไรคะ ให้ผ้าเนี้ยที่เราจะโค้งเนี่ย ให้มันเรียบค่ะ มันจะได้ไม่ตึงนะคะ ตะเข็บของเราจะได้สวย ไม่ตึง เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ เย็บอีกสักนิดหนึ่ง มันเยอะไป อ่ะละค่ะ ได้แล้วค่ะ แทงเข็มไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็เป็นที่เรา เราเย็บเข้ามานะคะ คุณผู้ชม จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนี้แหละค่ะ คลิปค่ะ ห่างกันก็ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เพื่อว่าเวลาพับมา มันจะได้ไม่ตึงกันนะ ไม่ล้ำกันนะคะ ตะเข็บของเราก็จะสวยนะคะ อ่ะ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกลับลงด้านล่าง ด้านในของเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เอาเล็บกรีดสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปสอยด้านใน อยู่ในประมาณนี้ เดี๋ยวเราทำให้ดูเป็นคร่าวๆกันนะคะ อันนี้ก็จะลงไปอยู่ด้านหลัง แล้วเดี๋ยวเราจะพับสอยนะคะ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเอา เอาเข็มหมุดนำไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นเสร็จแล้วด้านในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพับสอยค่ะ เพื่อให้เย็บสาบของเราสวยเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านในเดี๋ยวเราพับเข้าไปนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะมองเห็นเป็นรูปคอนะคะ เห็นไหม อันนี้เป็นคอหลังแต่จะกว้างหน่อยนะคะ กว้างหน่อยนะคะ ลายสวยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะของเรา เดี๋ยวเราค่อยจะไปต่อไหล่กับด้านหน้านะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูสาบหน้านะคะ สาบหน้า สาบหน้าของเรานะคะ อันนี้สาบหลัง อันนี้สาบหน้านะคะ สาบหน้าข้างนี้ยังไม่ได้เย็บนะคะ ยังไม่ได้เย็บก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ส่วนที่เย็บสาบแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเอาเข็มหมุดมันเหน็บไว้หน่อยค่ะ เพื่อจะได้ให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อไหล่กับชิ้นหลังนะคะ ต่อไหล่กับชิ้นหลัง นี่ค่ะ ด้านหน้าของเรา อันนี้สาบนี้เย็บเสร็จแล้วนะคะ เสื้อคอแหลมเราก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอีกข้างหนึ่งเมื่อกี้นี้เอามาให้ดูแล้วนะ อันนี้เป็นสาบหน้านะคะ ข้างนี้เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยววางไว้ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้สาบหน้า สาบหน้าด้านขวามือ อันนี้เป็นด้านซ้าย อันนี้ยังไม่ได้เย็บสาบนะคะ เพียงแต่ให้ดูให้เป็นรูปร่างนะคะ แล้วก็จะชิ้นนี้มาต่อกัน อันนี้เป็นเสื้อผ่าหน้า เป็นคอแหลมผ่าหน้านะคะ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ สำหรับการเย็บสาบเสื้อคอแหลมนะคะ วันนี้ เย็บสาบเสื้อคอแหลมของเรานะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาต่อตรงเอวนะคะ ต่อเอวนะคะ จะต่อให้ดูนะคะ ว่าต่อวิธีการต่อและเย็บด้วยมือทำยังไง อย่าลืมนะคะ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะ ช่องเราเย็บด้วยมือนะคะ เย็บด้วยมือเป็นงาน เป็นงาน เอ่อ ค่อนข้างละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนเราสามารถทำเป็นตัวเสื้อได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น handmade เย็บด้วยมือค่ะ เย็บด้วยมือนะคะ แล้วพบกันนะคะ ช่วยกันไลค์ ช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกัน เราจะต่อตรงเอวนี้ให้ดูนะคะ ว่าวิธีการต่อของเราทำยังไง อันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะ อันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้า เดี๋ยวทำให้ดู ชิ้นหน้าด้านขวา อันนี้ชิ้นหน้าด้านซ้ายยังไม่ได้เย็บสาบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เย็บด้วยมือนะคะ แล้วพบกันนะคะ พบกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้ โชว์ก่อนค่ะ โชว์ โชว์คอเสื้อค่ะ <laughs> โชว์นะคะ สวัสดีนะคะ โชว์ค่ะ คอหน้านะคะ เห็นหน้าด้วย เห็นหน้ากันหน่อย ใจจะได้ ใจจะได้ถึงใจกันค่ะ อันนี้เป็นสาบหน้าเห็นไหมคะ อ่าฮะ ข้างนี้เย็บเสร็จแล้ว ข้างนี้ยังไม่ได้เย็บ เดี๋ยวเราจะเย็บให้เสร็จนะคะ อันนี้เป็นสาบคอหลังค่ะ คอหลังเย็บเสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ และพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องเย็บด้วยมือนะคะ เป็นงานที่ทำละเอียดค่ะ นะคะ เย็บด้วยมือ แต่สามารถทำเป็นตัวเสื้อได้นะคะ สวัสดีค่ะ